ใครเคยแพ้ไหมละน้องทศพล
จะให้ผมแพ้ ไม่เคยแพ้ดอกแม่นามนนะเพราะทศพลนั้นเป็นผู้ชาย ถ้าให้แพ้ท้องกันจริงๆ แล้วมันดูกระตุงละกระติงก็ยังไงก็ยังไง
อีกแล้วเหรอ ลงพ่ออีกแล้วเหรอ
มาช่วยกันหน่อยสิ
อ้าวอ้าว
อร่อยย่าลองนี่ขนมผงปรุงซองเหลืองมีเนื้อ
บรรยากาศแบบนี้ครับ อยู่ริมฟังซี่สีบลับไป เห็นลำชีลาย ไอ้มายืนควายมอง มายืนจ้องอยู่ริมทาง มาสิตนสาวนาคือเขาป่านอรักไว้ มายืนให้อยู่ฟังสี
ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนว่าความเป็นมาของพระองค์เป็นอย่างไร จากนั้น
นำดอกบัว เอามา ถวายเป็นดอกบัวใหญ่ ครบทั้งห้า เนื้อความในฝัน สิริมายา
กลิ่นเกสรดอกบัว นับดูจนโต80พอดี
เกสรบัวได้ข่าว เมื่อได้ฟังว่า พระ มเหสี
จะยังรักจะยามระวังฟ้า
ก็จังเข็มทอง ก่อนเลือดจะแตกแหลกทำลายลงนะแม่บุตรสะบง ระวังพันพา
เรียนการจากวัด
เป็นนาคชื่อเบียร์
พวกพ้องน้องพี่
ไม่ใช่เลย
ตามใจ
อ้าว
โอ้
แดดเปรี้ยงกระจ่างท้องฟ้า สว่างด้วยแสงสุริชันเทวดาทั้งสี่
ในตำรา ท่านว่าไว้มีนก
ดีนะท่านเจ้าข้า อาโคอาหัตสมิโลกานังปะพังปะพชิงเตทัต ตะวันแล้วก็ล้มกายนอนกำนันก็ช้อนเอา พระกายา แล้วกลับสู่วังสมเจตนา สิริมายา ไปทูลสามี
วันโลกของเรา
ให้หาโหน400ทำนาย พวกโหนทั้งหลายต่างจนปัญญา
ต้องไปเชิญชฎิลดา บทผู้ลุโสรสยังรู้ได้ทายว่าบุตร
แนวป่าเป็นที่อาศัย ไม่อยู่กับท่าน จนถึงวันตายจะต้องจากไกล
นา ตำนานบ่งชี้หลายพันปีผ่านมาทรงเป็นพระศาสดา มายาวนาน
อ้าวพ่อ จบพุทธประวัติแล้วเราจะเอายังไงกันต่อเนี่ย
แล้วก็ร้องประวัติต่อเสีย
ประวัติพ่อฮะ
เฮ้ยไม่เกี่ยว
ประวัติอะไร
ประวัติของคนที่จะมีบุตรสุดที่รักมาเกิดในท้องอ่ะ
อ๋อที่เขาเรียกว่าแพ้ท้องอะนะ
นั่นเชียว
โอ้ดีเหมือนกันนะ
เทศอีกแล้วเมื่อวานก็ผัดจะเป็นวันนี้ จากวันนี้จะเป็นตอนเทศ
ไล่ตอนลำอ่ะตอนลำอ่ะ
เอาแม่ครัวเนี่ยไปแม่ก็ได้หรอ
ไล่ตอนแม่ครัวล
กับข้าวก็แซ่บเด้อ
มาเป็นมนุษย์ มันยากที่สุด นะท่านจ้า
เหลือ เรารู้เราไม่อยู่ก็ลำบากนะ
แล้ว ที่นี่ก็พูดอีสานเปล่าเนี่ย พูดอีสานอยู่ว่านะ
พูดภาษาอีสานหรือพูดภาษาไทย
ตอนนี้ก็คืออีสาน
ลาว
ลาวอะไร
นครสวรรค์
ละฮะ
ลาวนครสวรรค์
อ้าวทำไมไม่ใช่ลาว สระแก้วเหรอ
มาอยู่สระแก้วตอนเขานี่
อยู่นครสวรรค์อยู่อำเภออะไร
นครสวรรค์ตาคี
ตาคีก็พูดอย่างนี้
แคเลย
ตาคีก็พูดอย่างนี้เลยเหรอ
วิเชียรก่อน ไปวิเชียรแล้วก็มานี่
ก็คือที่ตาคีก็พูดแบบนี้ใช่ไหม
เออ
โอเค อ๋ออยู่ตาคีมาก่อน
เกิดนู่นบ้านอยู่
เหรอ แล้วก็มาอพยพมาอยู่สระแก้ว จริงๆสระแก้วตัวเมืองเนี่ยไปไกลไหม
ไกล กิโลว่าจากนี่ไปสระแก้ว มันเป็นร้อยเหรอ
ไม่ถึง
120 โลเลยไง
โอ้70 กว่าโลก็มาไกลกว่าพิษณุโลกมานครสวรรค์นึง เอ๊ะพิษณุโลกนครสวรรค์นี่ถึง50 โลหรือว่า จะไปก็ไปได้นะ
หอดผู้เบาเนาะโอ้ย
อ๋อนี่มะพร้าวนี่เขาเอามา ทำเทศเหรอเอามาเทศเหรอ มะพร้าวน้ำหอมหรืออะไรเนี่ย ใช่มะพร้าวไหม
ไม่ใช่ไอ้
นึกว่านึก
แคนตาลูป
อ๋อคันตาลูปทำไมเล็กจัดวะ
มันแรง
อ๋อมันแรง
หมด
ไอ้นี่เมนูอะไรครับเนี่ย
ลาบ
ลาบเหรอ
ย่านเขากล้องที่ไหนอายเขาเลย
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวจะถ่ายไลฟ์สดตอนแม่ครัวเต้นนะ บอกญาติที่อยู่ต่างจังหวัดให้เข้ามาชมเลยในช่องนาคบัวนะ
ผมไหมล่ะลองกัดลองกินดู
นี่ทำใส่บาตรเหรอทำใส่บาตรเหรอ
แม่ ฮะ
ทำใส่บาตรเหรอ
โอ้โหกล้อง
ให้เราก็เลยชิมดู ผมไหมล่ะ
เครื่องเคียง ส่วนใหญ่ทำเองหรือว่าซื้อมาจาก ตลาด
ไปซื้อมาค่ะ
อ๋อ
ใกล้จะถึงแล้ว พอเขาจะถ่ายกล้องมัน
เราไม่บอกนะบอกว่าจะไม่บอก จะหายไปค่ะ ผมว่ามันถัดมา เขาก็
แม่ครัว ตื่นมาตั้งแต่ตีอะไรครับเนี่ย
ตีสาม
ตี 3อ๋อ บ้านอยู่แถวนี้กันหมดเลยเหรอ อันนี้คือชื่อบ้านอะไรนะ
วังชุมทองค่ะ
วัง
วังชุมทองค่ะ
วันชุมพอง อำเภอ
พอดีแต่ว่าเราเติมน้ำแข็งเข้าไปอ่ะมันจะไม่หวาน
อำเภออะไรนะ
น้ำมันเยอะ
วังชมพูน วังชมพูน วังสมบูรณ์
มีตะวังทั้งนั้นเลย
อ๋อ วังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว มันเขตติดต่อกับไอ้ ปราจีนหรือเปล่าเนี่ย อยู่ใกล้กันไหมระหว่างเขต เออเหมือนที่บางระกำกับกำแพงเพชรอะลานกระบืออะใกล้กันอย่างนั้นอะแกก็รู้ไอ้แกคนหนองคน นครสวรรค์แต่พูดบางระกำกับลานกระบือก็เข้าใจพื้นที่อ๋อโอเค
โอ้ยลูกกูเห็น
อ้าว เตาใหม่ๆเลยเนี่ย เตาซื้อมางานนี้โดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่
แล้วก็ถวายวัดเหรอ อ๋อ น้ำยาขนมจีน ส้นเท้าไก่ใช่ไหม
เท้าไก่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นยายหรือเป็นย่าของนาค
เป็นทั้งยายเป็นทั้งย่า
เหรออ๋ออีกองค์หนึ่งเป็นยาย
จ้า
อีกองค์หนึ่งเป็นย่า
จ้า น่ะองค์ย่าลูกสิงห์องค์ที่เป็นยายลูกไอ้บูด
อ๋อองค์เป็นย่าองค์เป็นยายอยู่ริมโน้น
จ้า
องค์เป็นย่าอยู่ริมนี้อ๋อ
ยายอะอยู่
หมายถึงลูก
ยายอยู่หน้าย่าอยู่หลัง
อ๋อ
อดิศักดิ์ ย่านะอดิศักดิ์
แล้วคุณยาย
พระรหัสนี้เป็น
คุณย่านี่ บวชมากี่ครั้งแล้วบวชลูกบวชหลาน
โอ้ยยังเพิ่งบวชครั้งแรกไอ้บวชหลานแต่บวชลูกชายตอนนั้นก็ บวชลูกชายคนโตนะแต่
อ๋อ
เนี่ยคนที่ปีนอยู่น่ะไม่ได้บวช <laughs>
อ๋อเขาไม่ได้บวช แต่เขามีลูกให้เราบวช
จ้ามีลูกให้เราบวช
ก็เหมือนชดเชยกันไป
จ้า <laughs> ก็ดีใจแล้วไม่ได้บวชลูกได้บวชหลาน
ชดเชย ดีใจแล้วเนาะ
จ้า
ตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่คุณย่าอายุเท่าไหร่
ย่าอายุ71จ้า
71โอ้โหเยอะแล้วเนี่ย
จ้า
ยังแข็งแรงอยู่ครับ ก็มาอยู่นี่มาจาก ตาคีอะไรก็ป่ะ
มาจากเพชรบูรณ์จ้ะ
อ๋อเมื่อกี้ไปคุยกับแม่ครัวเขาบอกว่ามาจากตาคี มาจากนครสวรรค์
<laughs> ที่ตาคีก็เคยอยู่
อ๋อคือขยายไปเรื่อย
จ้า
เมื่อกี้เขาบอกว่าย้ายจากตาคีไปอยู่
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์จากเพชรบูรณ์มาอยู่นี่
จ้าจ้า จ้า
เมื่อกี้เขาพูดอย่างนั้นก็คือเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าไม่รู้คนเสื้อแดง
คนนั้นเป็นน้องสะใภ้อ่ะคนที่นั่งพูดเมื่อกี้
ที่เสื้อแดงๆเนี่ยยืนนะ
นั่นแหละนั่นแหละน้องสะใภ้จ้าน่าแต่บ้านเขาหลังนั้น
น้องสะใภ้ อ๋อก็มาด้วยกัน อ๋อไปมาด้วยกัน
มาด้วยกัน
อ๋อ
พี่มาก่อนน้องมาที่หลัง
แล้ว อ๋อ มาอยู่ที่ไอ้สระแก้ว
หลายปีหลายปี
มาเพชรบูรณ์แล้วมาสระแก้ว
จ้า
ครับเพชรบูรณ์นี่ไปอยู่จังหวัดอำเภออะไร
อำเภอวิเชียรจ้า
อ๋อวิเชียรบุรี
จ้า
ไก่ย่างวิเชียรก็ได้สูตรมาที่เนี่ย ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้อะ
อยู่แต่ในไร่
เอาชื่อดังเนาะ
จ้า
ไก่ย่างวิเชียร
อร่อยอร่อยกับย่างเขา
เมื่อก่อนผมเคยเป็นครูสอนตัดผม
เหรอ
สอนส่งโรงเรียนเสริมสวยสถิธรเพชรบูรณ์น่ะ
จ้า
ผมก็มาที่วิเชียรมาที่หนองไผ่
อ่า
มาแจกโบชัว รับนักศึกษา
จ้า
อ๋อย้ายจากโน่นมาอยู่นี่ไปอยู่ เดิมทีก็เกิดอยู่ที่ตาคี
จ้า
อ๋อแล้วก็ไปอยู่โน่นกี่ปีอะเพชรบูรณ์อะ
โอ้หลายปีอยู่
เหรอแต่มาอยู่นี่นานกว่า
<laughs> จำไม่ได้ ตอนอยู่นี่นานกว่า อยู่นี่นานขนาด40 กว่าปี
40 กว่าปีแล้ว
40 กว่าปีแล้ว
อ๋อ ก็อยู่กันนาน
แต่พวกลูกคนโตๆน่ะ
ครับ
ยัง อ่ะ <laughs> ลูกคนโต
ขอบคุณมากครับคุณย่าครับคุณยาย
ค่ะค่ะค่ะ เออรู้จักแล้ว น้องอันนั้นเป็นน้า <laughs> เป็นน้องชาย เป็นพี่โอ้ระดับไม่ค่อยถูก9 คนเนี่ยพี่น้อง9 คน
9 คนเหรอ
จ้า
ทั้งหมด
อยู่ทั้งหมด9 คน
แล้วลุงเล็กนี่ก็มาเป็นเขย
เป็นลูกเขยจ้า
เป็นลูกเขยเหรอ
จ้า
อ๋อก็หลานทั้งสองคนเลย
จ้า
หลานยายหลานย่าโอเค
ยายหลานยายแล้วก็หลานย่า
อ่า
ลูกชายก็มี2 คน
อ๋อมีลูกชายสองคนด้วย กำลังช่วยกันตกแต่งสถานที่ครับ
ของมารดอน ก่อนเยือนเคลื่อนกายย่างลมตามมา ทางซ้ายขวา เจ็บหนาหลัง